สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มนะครับในช่องช่างบุ๋ม Channel พอดีวันนี้ ช่างบุ๋มกำลังเดินทางไปรับวัคซีนเข็มที่สองนะครับช่างบุ๋มก็ฉีดเข็มแรกมาตั้งแต่ เดือนมิถุนาแล้วนะครับวันนี้ก็ มาถึงคิวนะครับรับเข็มที่สองก็เกือบสามเดือนนะครับที่ มีนะครับการฉีดวัคซีนนะครับสำหรับช่างบุ๋ม เพิ่งจะได้เข็มที่สองเอง ช่างบุ๋มไม่ได้รับงานเครื่องปรับอากาศหรืองานแอร์มาประมาณสองเดือนแล้วครับตอนฉีดเข็มแรกก็ ก็ยังไปรับงานอยู่ทีนี้ มันก็เริ่มมีโควิดนะครับค่อนข้างเยอะครับก็เลยหยุดรับงานมาประมาณสองเดือนแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวไปรับเข็มที่สองก็จะเริ่มรับงานเหมือนเดิมนะครับส่วนคลิปนะครับช่างบุ๋มก็จะถ่ายทอดให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับอาจจะเป็นคลิปที่ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านครับเดี๋ยวเราไปติดตามช่างบุ๋มเดินทางไปกันดีกว่า ตอนนี้ช่างบุ๋มก็เดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เพื่อมาทำการฉีดวัคซีนนะครับ เข็มที่สองสำหรับช่างบุ๋ม ช่วงนี้ วิทยาลัยน่าจะ หยุดเรียนนะครับเพราะว่า ดูแล้วก็ไม่มีนักศึกษาเลยนะครับมีแต่ คนนะครับที่เขามาทำการฉีดวัคซีนนะครับค่อนข้างเยอะพอสมควร ช่างบุ๋มได้รอบฉีดเป็นรอบบ่ายนะครับ ทางเข้าของมหาวิทยาลัยก็ จะมีฉีดพ่นแอลกอฮอล์ครับหรือว่าการฆ่าเชื้อร่างกาย แล้วก็รปภ.ครับเขาก็ให้เรา วัดอุณหภูมินะครับก่อนเข้าช่างบุ๋มก็ได้ที่ สามสิบหกจุดหก องศา ทีนี้เราก็เดินเข้าไปตรงโดมที่ เขามีการนะครับ ตรวจเช็ค สำหรับคนที่เข้ามา ทำการฉีดวัคซีน ก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับที่นี่ มีร้านกาแฟมี ร้านอาหารอะไรก็เยอะพอสมควรตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ กรอกเอกสารนะครับเพื่อที่จะ นำไปลงทะเบียนด้านใน ตรงนี้แค่เป็นจุดนะครับที่เช็คว่า ต้องกรอกเอกสารอะไรบ้างเราต้องยินยอมให้เข้าฉีดนะครับว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรไหมอย่างนี้ ตอนนี้ช่างบุ๋มก็นั่งรอนะครับเพราะว่ากรอกเอกสารเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ผู้คุมเนี่ยเขาก็มาตรวจเช็คนะครับว่าเอกสารที่เราลงไปเนี่ยรายละเอียดครบถ้วนไหมนะครับเวลาเข้าไปข้างในเนี่ย จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของเอกสาร ตอนนี้ก็นั่งรอนะครับ เขาก็ให้เดินไปเป็นแถวเป็นแถวก็ถือว่าจัดการค่อนข้างดี ตอนนี้นะครับเราเดินมาข้างในแล้วครับ ตอนนี้ก็มายื่นเอกสารเพื่อยืนยันนะครับ ก่อนที่จะไปทำการฉีดวัคซีน นี่ก็เป็นครับขั้นตอนการฉีดวัคซีนนะครับ แถวนี้คือฉีดก่อนช่างบุ๋มนะครับ แถวต่อไปก็เป็นคิวของอ่าของช่างบุ๋มทำการฉีด เมื่อเราฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีพื้นที่ให้พักนะครับ ดูอาการ สามสิบ นาทีนะครับ ว่าหลังจากฉีดเนี่ยเรามีอาการแพ้หรือมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับ
ตามกฎหมาย
ตอนนี้นะครับช่างบุ๋มก็เดินทางมาถึงที่บ้านเรียบร้อยนะครับ ก็ได้รับวัคซีนเข็มที่สองเป็นที่เรียบร้อยก็มีอาการปวดแขนนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นแขนซ้าย เป็นแขนที่เราไม่ถนัด เราก็ให้เขาฉีดด้านที่แขนที่เราไม่ถนัดนะครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมดในการฉีดเนี่ยไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไปรอคิวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ฉีดเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ตามคลิปที่เห็นแล้วก็รอนะครับ ดูอาการก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วก็เดินทางกลับบ้าน ก็หลังจากนี้นะครับ ก็คงมีคลิปนะครับ เกี่ยวกับหน้างานเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีอะไรมาแบ่งปันนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ ทุกท่านนะครับ ผู้ชมทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel สำหรับวันนี้นะครับ ช่างบุ๋มก็ขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวก็คงพักผ่อนกินยานะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างบุ๋มขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ